เรื่องเล่าของปากกา รู้ไหมว่าปากกาที่เราใช้กันอยู่ทุกวี่ทุกวันเนี่ยมันมีที่มาที่ไปด้วยนะเพื่อนๆ วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับปากกากัน ปากกาเกิดขึ้นและมีใช้กันอย่างแพร่หลายในอังกฤษราวยุคศตวรรษที่ ห้า โดยเริ่มแรกจะมีการนำขนนกหรือขนห่านมาตัดส่วนปลาย แล้วก็ทำเป็นรอยแยกๆไว้นะ จากนั้นก็นำไปใช้จุ่มน้ำหมึกเพื่อเขียน ตรงนี้แหละถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นเลย แต่เขียนไปเขียนมาก็ยังไม่สะดวกนัก เพราะว่าต้องจุ่มหมึกอยู่บ่อยๆ พอมาถึงราวศตวรรษที่ สิบห้า จึงมีการพัฒนาหัวปากกาขึ้นใหม่ โดยทำจากโลหะ โดยจะทำรอยแยกเอาไว้เพื่อให้น้ำหมึกติดอยู่ เวลาเขียนจะได้ไม่ต้องจุ่มหมึกตลอดเวลา แต่ก็ไม่ค่อยสะดวกมากนัก แล้วก็มีการพัฒนามาเรื่อยๆ เริ่มจากปากกาหมึกซึมที่ถูกพัฒนาในประเทศสหรัฐอเมริกา แล้วมีการพัฒนาขึ้นมาอีกเรื่อยๆ โดยที่ปากกาลูกลื่นเริ่มขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อย และมีการปรับเปลี่ยนกันมาเรื่อยๆ จนถึงทุกวันนี้ที่มีปากกาให้เราเลือกใช้แบบหลากหลาย เพื่อนๆล่ะคะ ใช้ปากกาแบบไหนกัน ไหนลองคอมเมนต์มาให้ดูหน่อยสิ